ทำร้ายเขาเราจะเจ็บป่วยยิ่งฆ่าเขาด้วยอายุจะสั้นลง คดโกงล่อลวงให้ได้มาทรัพย์สินเงินตราที่มีจะหมดไป ผิดในกามจะก่อเวรด้วยศัตรูโกหกนั้นเพิ่งรู้จะถูกคนใส่ร้ายโมมึนเมาเราจะกลายเป็นบ้าพาตัวเองออกมาข่มใจสำรวมระวัง
313 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้เถระบัญชาภิกษุผู้นวกะไป ภิกษุนวกะทั้งหลายอันพระเถระบัญชาแล้วไม่ยอมไปตรัสว่า 314 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่อาพาธอันพระเถระบัญชาแล้วจะไม่ยอมไปไม่ได้รูปใดไม่ยอมไปต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้เรียนปักขคณนา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เมืองโจทนาวัตถุตามพระพุทธานิพิรม แล้วเสด็จกลับมายังพระนครราชคฤห์อีก ก็โดยสมัยนั้นแลชาวบ้านถามภิกษุทั้งหลายที่กำลังเที่ยวบิณฑบาต ดิถีที่เท่าไหร่แห่งปากเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายตอบอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลายพวกอาตมาไม่รู้เลย ชาวบ้านจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าแม้เพียงนับปัก พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้ก็ยังไม่รู้ไฉนจะรู้คุณความดีอะไรอย่างอื่นเล่า ตรัสว่า 315 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เรียนปักขคณนา 316 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทุกรูปเรียนปักขคณนา ก็โดยสมัยนั้นแลชาวบ้านถามภิกษุที่กำลังเที่ยวบิณฑบาตว่าภิกษุมีจำนวนเท่าไหร่เจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายตอบอย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายพวกอาตมาไม่รู้เลย ชาวบ้านจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า แม้พวกกันเองพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้ก็ยังไม่รู้ ฉะไหนจะรู้ความดีอะไรอย่างอื่นเล่าตรัสว่า 317 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้นับภิกษุ 318 เราอนุญาตให้นับภิกษุด้วยเรียกชื่อหรือให้จับสลากในวันอุโบสถ ทรงอนุญาตให้บอกวันอุโบสถ ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุทั้งหลายไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถไปบิณฑบาตณหมู่บ้านที่ไกลพวกเธอมาถึงเมื่อกำลังสวดปาติโมกข์ก็มีมาถึงสวดจบแล้วก็มีตรัสว่า 319 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้บอกวันนี้เป็นวันอุโบสถ 320 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุเถระ บอกแต่เช้าตรู่ 321 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้บอกแม้ในเวลาภัตตาการ 322 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้บอกในกาลที่ตนระลึกได้ ก็โดยสมัยนั้นแลในอาวาสแห่งหนึ่งโรงอุโบสถรก พวกอคันตุกะ พากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนภิกษุทั้งหลายจึงไม่กวาดโรงอุโบสถเล่าตรัสว่า213ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้กวาดโรงอุโบสถ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้มีความปริวิตกว่าภิกษุรูปไหนหนอพึงกวาดโรงอุโบสถตรัสว่า324ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุเถระบัญชาภิกษุนักวกะ ภิกษุนวกะทั้งหลายอันพระเถระบัญชาแล้วไม่ยอมกวาดตรัสว่า225ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่อาพาธอันพระเถระบัญชาแล้วจะไม่กวาดไม่ได้รูปใดไม่กวาดต้องอาบัติทุกกฎ สมัยต่อมาในโรงอุโบสถไม่มีใครปูอาสนะไว้ภิกษุทั้งหลายนั่งที่พื้นดินทั้งตัวทั้งจีวรเปื้อนฝุ่นตรัสว่า326ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ปูอาสนะในโรงอุโบสถ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้มีความปริวิตกว่าภิกษุรูปไหนหนอพึงปูอาสนะในโรงอุโบสถตรัสว่า327ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้เถระบัญชาภิกษุนวกะ ภิกษุนวกะทั้งหลายอันพระเถระบัญชาแล้วไม่ปูอาสนะตรัสว่า328ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่อาพาธอันพระเถระบัญชาแล้วจะไม่ปูอาสนะไม่ได้รูปใดไม่ปูต้องอาบัติทุกกฎ สมัยต่อมาในโรงอุโบสถไม่ได้ตามปรับทีปไว้ เวลาค่ำคืนภิกษุทั้งหลายเหยียบกายกันบ้างเหยียบจีวรกันบ้างตรัสว่า329ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ตามประทีปในโรงอุโบสถ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้มีความปริวิตกว่าภิกษุรูปไหนหนอพึงตามประทีปในโรงอุโบสถตรัสว่า330ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้เถระบัญชาภิกษุนวกะ ภิกษุนวกะทั้งหลายอันพระเถระบัญชาแล้วไม่ยอมตามประทีปตรัสว่า331ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่อาพาธอันพระเถระบัญชาแล้วจะไม่ตามประทีปไม่ได้ รูปใดไม่ตามประทีปต้องอาบัติทุกกฎ จะไปไหนต้องขออนุญาตก่อน 332 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระภิกษุในศาสนานี้หลายรูปด้วยกัน เป็นผู้เขลาไม่ฉลาดไปสู่ทิศ ไม่อำลาพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของพวกเธอเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์พึงถามว่าท่านทั้งหลายจักไปไหนจักไปกับใคร ถ้าพวกเธอเป็นผู้เขลาไม่ฉลาดพูดอ้างถึงภิกษุเหล่าอื่นที่เป็นผู้เขลา ไม่ฉลาดด้วยกันพระอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่พึงอนุญาตถ้าอนุญาตต้องอาบัติทุกกฎ 333 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเป็นผู้เขลาไม่ฉลาดอันพระอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่อนุญาต ถ้ายังขืนไปต้องอาบัติทุกกฎ พึงสงเคราะห์พระพหูสูตร 334 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในศาสนานี้อยู่ในอาวาสแห่งหนึ่งมากรูปด้วยกัน ล้วนเป็นผู้เขลาไม่ฉลาด พวกเธอไม่รู้อุโบสถ หรือวิธีทำอุโบสถ ไม่รู้ปาติโมกข์หรือวิธีสวดปาติโมกข์ภิกษุรูปอื่นมาในอาวาสนั้น ผู้คงแก่เรียนชำนาญในคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเป็นบัณฑิตฉลาด มีปัญญา มีความละอาย รังเกียจใคร่ต่อสิกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นพึงสงเคราะห์อนุเคราะห์ปราศัยบำรุงเธอด้วยจุนดินไม้ชำระฟันน้ำบ้วนปาก ถ้าไม่สงเคราะห์อนุเคราะห์ ปราศัย บำรุงด้วยจุนดิน ไม้ชำระฟันน้ำบ้วนปาก ต้องอาบัติทุกกฎ ทรงให้ส่งพระไปเรียนปาติโมกข์ 335 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันอุโบสถภิกษุในศาสนานี้อยู่ด้วยกันมากรูปล้วนเป็นผู้เขลาไม่ฉลาดพวกเธอไม่รู้อุโบสถ หรือวิธีทำอุโบสถไม่รู้ปาติโมกข์หรือวิธีสวดปาติโมกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นพึงส่งภิกษุรูปหนึ่งไปสู่อาวาสใกล้เคียงพอจะกลับมาทันในเวลานั้น ด้วยสั่งว่า ดูก่อนอาวุโส เธอจงไปเรียนปาติโมกข์โดยย่อหรือโดยพิสดารมา ถ้าได้ภิกษุเช่นนั้นอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ภิกษุเหล่านั้นทุกๆรูปพึงพากันไปสู่อาวาสที่มีภิกษุรู้อุโบสถ หรือวิธีทำอุโบสถรู้ปาติโมกข์หรือวิธีสวดปาติโมกข์ถ้าไม่พากันไปต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้จำพรรษาในอาวาสที่มีผู้สวดปาติโมกข์ได้ 336 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในศาสนานี้อยู่จำพรรษาในอาวาสแห่งหนึ่งมากรูปด้วยกัน ล้วนเป็นผู้เขลาไม่ฉลาดพวกเธอไม่รู้อุโบสถ หรือวิธีทำอุโบสถไม่รู้ปาติโมกข์หรือวิธีสวดปาติโมกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นพึงส่งภิกษุรูปหนึ่งไปสู่อาวาสใกล้เคียงพอจะกลับมาทันในวันนั้นด้วยสั่งว่า ดูก่อนอาวุโสเธอจงไปเรียนปาติโมกข์โดยย่อ หรือไปพิสดารมา ถ้าได้ภิกษุเช่นนั้นอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ ส่งภิกษุรูปหนึ่งไปชั่วระยะการ7 วัน ด้วยสั่งว่าดูก่อนอาวุโสเธอจงไปเรียนปาติโมกข์โดยย่อหรือโดยพิสดารมาถ้าได้ภิกษุเช่นนั้นอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ภิกษุเหล่านั้น ไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้นถ้าขืนอยู่ต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้มอบปริสุทธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงประชุมสงฆ์จักทำอุโบสถ ยังมีภิกษุอาพาธท่านมาไม่ได้337ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิ วิธีมอบปริสุทธิ338ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพึงมอบปริสุทธิอย่างนี้ภิกษุอาพาธนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง ห่มผ้าอุตาสงเฉวียงบ่านั่งกระยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวคำมอบปริสุทธิอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าขอมอบปริสุทธิขอท่านจงนำปริสุทธิของข้าพเจ้าไป ขอท่านจงบอกปริสุทธิของข้าพเจ้า ภิกษุรับด้วยกายรับด้วยวาจา รับด้วยทั้งกายและวาจาก็ได้ เป็นอันภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้ว ไม่รับด้วยกายไม่รับด้วยวาจาไม่รับด้วยกายและวาจา ไม่เป็นอันภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิ ถ้าได้ภิกษุเช่นนั้นอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ภิกษุทั้งหลายพึงใช้เตียงหรือตั่ง หามภิกษุอาพาธนั้นมาในท่ามกลางสงฆ์แล้วทำอุโบสถ339ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกภิกษุผู้พยาบาลไข้คิดอย่างนี้ว่า ถ้าพวกเราจักย้ายภิกษุอาพาธ อาพาธจะกำเริบหนัก หรือมิฉะนั้นก็จักถึงมรณภาพดังนี้ไม่พึงย้ายภิกษุอาพาธสงฆ์พึงไปทำอุโบสถในสำนักภิกษุอาพาธนั้นแต่สงฆ์เป็นวรรค ไม่พึงทำอุโบสถถ้าขืนทำ ต้องอาบัติทุกกฎ 340 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิหลบไปจากที่นั้นภิกษุอาพาธพึงมอบปริสุทธิแก่รูปอื่น 341 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้ว ถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิสึกเสียในที่นั้นแหละ ถึงมรณภาพปฏิญาณเป็นสามเณรปฏิญาณเป็นผู้บอกลาสิกขาปฏิญาณเป็นผู้ต้องอันติมวัตถุปฏิญาณเป็นผู้วิกลจริตปฏิญาณเป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่านปฏิญาณเป็นผู้กระสับกระส่ายเพราะเวทนา ปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่สละคืนทิฏฐิอันลามกปฏิญาณเป็นบัณฑะ ปฏิญาณเป็นไถยสังวาส ปฏิญาณเป็นผู้เข้ารีดเดียรถีย์ปฏิญาณเป็นสัตว์ดิรัจฉานปฏิญาณเป็นผู้ฆ่ามารดา ปฏิญาณเป็นผู้ฆ่าบิดา ปฏิญาณเป็นผู้ฆ่าพระอรหันต์ ปฏิญาณเป็นผู้ประทุษร้ายภิกขุณีปฏิญาณเป็นผู้ทำลายสงฆ์ปฏิญาณเป็นผู้ทำร้ายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิต ปฏิญาณเป็นพระโตพยัญชนกภิกษุอาพาธพึงมอบปริสุทธิแก่รูปอื่น 342 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้ว ถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิหลบไปเสียในระหว่างทางปริสุทธิไม่เป็นอันนำมา 343 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิสึกเสียในระหว่างทางถึงมรณภาพปฏิญาณเป็นอุปโตพยัญชนกปริสุทธิไม่เป็นอันนำมา 344 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิเข้าประชุมสงฆ์แล้วหลบไปเสียปริสุทธิเป็นอันนำมาแล้ว 345 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิเข้าประชุมสงฆ์แล้วสึกเสียถึงมรณภาพ ปฏิญาณเป็นอุปโตพยัญชนก ปริสุทธินั้นอันนำมาแล้ว 346 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิเข้าประชุมสงฆ์แล้ว หลับเสียไม่ได้บอกเผลอไปไม่ได้บอก เข้าสมาบัติไม่ได้บอกปริสุทธิเป็นอันนำมาแล้วภิกษุผู้นำปริสุทธิไม่ต้องอาบัติ 347 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้วถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิเข้าประชุมสงฆ์แล้วแกล้งไม่บอกปริสุทธิเป็นอันนำมาแล้วแต่ภิกษุผู้นำปริสุทธิ ต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้มอบฉันทะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงประชุมกันสงฆ์จักทำกรรม ยังมีภิกษุอาพาธท่านมาไม่ได้รับสั่งว่า 348 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุอาพาธมอบฉันทะ วิธีมอบฉันทะ 349 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพึงมอบฉันทะอย่างนี้ ภิกษุอาพาธนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง ห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวคำมอบฉันทะอย่างนี้ว่าข้าพเจ้ามอบฉันทะขอท่านจงนำฉันทะของข้าพเจ้าไป ขอท่านจงบอกฉันทะของข้าพเจ้า ภิกษุรับด้วยกายรับด้วยวาจารับด้วยทั้งกายและวาจาก็ได้เป็นอันภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้ว ไม่รับด้วยกายไม่รับด้วยวาจาไม่รับด้วยทั้งกายและวาจาไม่เป็นอันภิกษุอาพาธมอบฉันทะ ถ้าภิกษุผู้ได้รับอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้ภิกษุทั้งหลายพึงใช้เตียงหรือตั่งหามภิกษุอาพาธนั้นมาในท่ามกลางสงฆ์แล้วทำกรรม 350 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าพวกภิกษุผู้พยาบาลไข้คิดอย่างนี้ว่าถ้าพวกเราจักย้ายภิกษุอาพาธอาพาธจักกำเริบหนักหรือมิฉะนั้นก็จะจักถึงมรณภาพดังนี้ ไม่พึงย้ายภิกษุอาพาธ สงฆ์พึงไปทำกรรมในสำนักภิกษุอาพาธนั้นแต่สงฆ์เป็นวรรค ไม่พึงทำกรรมถ้าขืนทำ ต้องอาบัติทุกกฎ 351 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะหลบไปเสียจากที่นั้นภิกษุอาพาธพึงมอบฉันทะแก่รูปอื่น 352 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะสึกเสียในที่นั้นแหละถึงมรณภาพเสียปฏิญาณเป็นสามเณรปฏิญาณเป็นผู้บอกลาสิกขาปฏิญาณเป็นผู้ต้องอันติมวัตถุ ปฏิญาณเป็นผู้วิกลจริตปฏิญาณเป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่าน ปฏิญาณเป็นผู้สับกระส่ายเพราะเวทนาปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติ ปฏิญาณเป็นผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่สละคืนทิฏฐิอันลามก ปฏิญาณเป็นบัณฑอกปฏิญาณเป็นไถยสังวาส ปฏิญาณเป็นผู้เข้ารีดเดียรถีปฏิญาณเป็นสัตว์ดิรัจฉาน ปฏิญาณเป็นผู้ฆ่ามารดาปฏิญาณเป็นผู้ฆ่าบิดาปฏิญาณเป็นผู้ฆ่าพระอรหันต์ปฏิญาณเป็นผู้ประทุษร้ายภิกษุณี ปฏิญาณเป็นผู้ทำลายสงฆ์ ปฏิญาณเป็นผู้ทำร้ายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิต ปฏิญาณเป็นอุภโตพยัญชนก ภิกษุอาพาธพึงมอบฉันทะแก่รูปอื่น 353 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้ว ถ้าภิกษุผู้นำฉันทะหลบไปเสียในระหว่างทางฉันทะไม่เป็นอันนำมา 354 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะถ้าภิกษุผู้นำฉันทะสึกเสียในระหว่างทางถึงมรณภาพปฏิญาณเป็นอุภโตพยัญชนกฉันทะไม่เป็นอันนำมา 355 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะเข้าประชุมแล้วหลบไปเสียฉันทะเป็นอันนำมาแล้ว 356 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะเข้าประชุมแล้วสึกเสียถึงมรณภาพปฏิญาณเป็นอุปโตพยัญชนกฉันทะเป็นอันนำมาแล้ว 357 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะเข้าประชุมสงฆ์แล้วหลับเสียไม่ได้บอกเผลอไปไม่ได้บอกเข้าสมาบัติไม่ได้บอกฉันทะเป็นอันนำมาแล้วภิกษุผู้นำฉันทะไม่ต้องอาบัติ 358 ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอาพาธมอบฉันทะแล้วถ้าภิกษุผู้นำฉันทะเข้าประชุมแล้วแกล้งไม่บอกฉันทะเป็นอันนำมาแล้วแต่ภิกษุผู้นำฉันทะต้องอาบัติทุกกฏ 359 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวันอุโบสถเราอนุญาตให้ภิกษุผู้มอบปริสุทธิมอบฉันทะด้วยเผื่อสงฆ์จะมีกรณียกิจ การลงทำอุโบสถเมื่อภิกษุถูกจับไว้ ก็โดยสมัยนั้นแลถึงวันอุโบสถหมู่ญาติได้จับภิกษุรูปหนึ่งไว้ตรัสว่า 360 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ในวันอุโบสถ หมู่ญาติจับภิกษุในศาสนานี้ไว้ หมู่ญาติเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายขอท่านกรุณาปล่อยภิกษุรูปนี้สักครู่หนึ่งพอภิกษุรูปนี้ทำอุโบสถเสร็จ ถ้าได้ตามขอร้องอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้หมู่ญาติเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายขอท่านกรุณารออยู่นะที่ควรส่วนข้างหนึ่งสักครู่ก่อน พอภิกษุนี้มอบปริสุทธิเสร็จถ้าได้ตามขอร้องอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้หมู่ญาติเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ขอท่านกรุณานำภิกษุนี้ไปนอกสีมาสักครู่หนึ่ง พอพระสงฆ์ทำอุโบสถเสร็จถ้าได้ตามขอร้องอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้สงฆ์เป็นวรรคไม่พึงทำอุโบสถถ้าขืนทำ ต้องอาบัติทุกกฎ361ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในวันอุโบสถพระราชาทั้งหลายได้จับภิกษุในศาสนานี้ไว้362พวกโจรได้จับ363พวกตั้งเลงได้จับ364พวกภิกษุที่เป็นข้าศึกได้จับภิกษุในศาสนานี้ไว้ พวกนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวว่าพวกนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ขอท่านกรุณาปล่อยภิกษุรูปนี้สักครู่หนึ่งพอภิกษุรูปนี้ทำอุโบสถเสร็จ ถ้าได้ตามขอร้องอย่างนี้นั่นเป็นการดีถ้าไม่ได้พวกนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า